นี่เป็น power bank ที่ขนาดเล็กมากนะครับ ให้ wireless charge นะ รองรับหลายอุปกรณ์และมีสายมาให้ในตัว กับ UKIKI Mini ทรี in วัน นะครับ power bank ความจุ หมื่น มิลลิแอมป์ที่ผมชอบมาก ๆ อย่างแรกเลยคือดีไซน์ทำมาเล็กมากนะครับ ใหญ่กว่าบัตรเครดิตนิดเดียว และให้ความจุมาเยอะนะครับ รองรับการชาร์จไวนะ พี ดี ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ ใช้ชาร์จได้ทั้ง iPhone นะครับ และ Android เลย มี built-in สายมาให้ในตัวนะครับ ทั้ง Lightning และ Type C รองรับการชาร์จพร้อมกันนะครับ ได้ถึง สาม อุปกรณ์ ที่สำคัญนะตัวนี้ชาร์จไร้สายนะครับ สูงสุดถึง สิบห้า วัตต์ ใช้ชาร์จได้ทั้งมือถือนะครับ หูฟัง wireless และนาฬิกาที่รองรับนะครับ อย่างของผมเนี่ยเป็น Apple Watch ใครที่ใช้อยู่นะครับ น่าจะรู้นะว่าแบตหมดไวมาก และหาที่ชาร์จยากนะครับ มีตัวนี้คือสบายขึ้นเยอะ มีหน้าจอแสดงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ พร้อมระบบความปลอดภัยพื้นฐานให้ครบ และสัญลักษณ์ สาม ซี นะครับ เอาไปจีนได้ ผ่านมาตรฐานมอกไทยนะครับ และผ่านเกณฑ์นำขึ้นเครื่องบิน เป็น power bank ที่ครบมากนะครับ เบาเล็กพกพาง่าย แนะนำนะครับ มี สาม สีให้เลือก ส่วนคลิปหน้ามารีวิว gadget ของใช้ทีตัวไหน ฝากกดติดตามช่อง EAZY Snap แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า